สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ Channel นี้ยึดวันที่ตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ แอด ไลน์ แอด สำหรับท่านที่สนใจหินมงคลนะคะ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอด ได้เลยนะ อาจารย์ซันยังไม่ได้เปิดรับดูส่วนตัวเลย แต่ก็อยากที่จะเปิดเพื่อที่จะดูแลครอบครัวเราสักทีหนึ่ง แต่ว่าเวลาก็ยังไม่ค่อยจะมีเลย ขออภัยราศีกันย์ด้วยนะ ราศีกันย์ที่รักของอาจารย์ซันเป็นยังไงบ้าง ส่งกอดส่งความรักไปให้นะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะ แล้วก็ขอบคุณที่ support Channel นี้เรื่อยมาค่ะ ขอทราบพลังงานความรักราศีกันย์ค่ะ ความรักราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง เรามาลุ้นไปพร้อมกัน This could be the one เจอแล้วไหมอ่ะ Very soon โอ้โหว่าเร็วๆนี้นะจ๊ะ แล้วยังไงคะ Trust conversation มีเกณฑ์ว่าคนที่คุณดิวอยู่ในหลายๆคนอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ใช่นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เจอเจอ very soon ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าเร็วๆนี้จะได้เจอคนที่ใช่ในทุกๆสถานะ รวมถึงคนที่มีคู่แล้วคนนี้น่าจะเป็นคู่แท้ของคุณล่ะนะคะ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเรามา clarify พลังงานกันหน่อยนะ ขอทราบพลังงานความรักราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ราศีกันย์แหมการ์ดดีสักขนาดนี้แต่งเลยไหม <laughs> แต่งเหอะ <laughs> ราศีกันย์ดูสิ การ์ดเหรียญเยอะมากเลยอ่ะ แต่ง แต่งเลย เดี๋ยวอาจารย์ซันไปงานมา <laughs> The World เออแต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ได้คู่เป็นต่างชาติจริง อันนี้ อันนี้เนี่ยชาวราศีกันย์รวมถึงราศีสิงห์อ่ะ เจ้าชะตาเขาอ่ะจะค่อนข้างที่จะ แมทช์กับต่างชาติมากๆเลย ถ้าดูตามตัวเลขอะนะคะ และรวมถึงการ์ดวันนี้ก็ confirm นะคะ แต่ถ้าบอกว่าไม่ต้อง clarify แล้วนะ การ์ดดีทุกใบเลย แต่ถ้าบอกว่าดูสิคะเนื้อคู่มาแล้วเห็นไหมคะ King และ Queen ถือดาบมาคู่กัน แต่ถ้าบอกว่าอยากได้คนไทยด้วยกันนะคะ ยังไงยังไงคนคนนี้ก็ต้องอาจจะเป็นทำงานเกี่ยวเนื่องกับต่างชาติเลยนะคะ แล้วก็การ์ดด้านหลังสำรับเป็นการ์ดแห่งชัยชนะนะคะ หกไม้เท้า อ่ะปิดคลิปไม่ใช่อ่านต่อ ที่ว่าปิดคลิปเพราะอะไร มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วอ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วว่ามันดีแค่ไหนเนาะ แต่อธิบายให้ <laughs> งงไหมอ่ะขอโทษเล่นเกิน ราศีกันย์เป็นที่รักของอาจารย์ซันนะคะ ราศีอื่นด้วยนะคะ ราศีอื่นด้วยอย่าน้อยใจไปใหญ่อ่ะ มาเริ่มกันเลย คุณมีเกณฑ์ได้เจอคุณถูกใจ จริงๆอ่ะ หลายๆท่านอาจจะดีลมาก่อนช่วงเดือนมีนาคมแล้ว เดี๋ยวเรามาว่ากันเป็นสถานะกันไป สำหรับในความรักที่เป็นประเด็นข่าวดีนะ จะมีเกณฑ์การกลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาจีบกันใหม่ กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ย พลังงานของคนนี้ที่จะกลับเข้ามา ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าน่าที่จะเป็นคนที่คุณรู้สึกดีมากๆ คิดถึงอ่ะ อยากมีโอกาสครั้งจังเลยเนี่ย แบบเนี้ยจะกลับเข้ามา แต่ถ้าคนที่ศีลไม่เสมอนะ คนที่ร้ายๆกับคุณอ่ะ เขากลับมาก็ ก็จริงอ่ะ แต่คุณจะบล็อกเขาเชื่อสินะคะ หรือเขาอ่ะอายตัวเองจนไม่กล้ากลับมาแล้วล่ะ ดังนั้นคนที่จะกลับมาคนนี้จะเป็นคนที่ดีต่อใจ คือพอข้อความเขาเด้งขึ้นมาคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้ติดต่อมา คิดถึงอยู่พอดีเลย อยากจะกลับมาลองสานสัมพันธ์กันอีกครั้งแบบนี้ หรืออาจจะเคยไปบนบานศาลกล่าวขอพรไว้อะ แล้วก็นานแล้วจนรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงลืมไปแล้วล่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ลืมไม่ลืม ได้ได้นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงของเจ็ดสัปดาห์ขึ้นไปบวกลบก่อนหรือหลังเดือนเจ็ดเกี่ยวเนื่องกับเดือนเจ็ดนะคะ มีเกณฑ์ว่าคนในใจจะกลับเข้ามากลายเป็นคนในชีวิตจริง แหมโรแมนติก เพราะว่าการ์ดมันดีทุกใบไง แต่ถ้าใครออกมาบอกว่าฉันไม่อยากได้คนนั้นแล้วก็อย่างที่บอกว่าคนนั้นก็ไม่มาจ้านะคะ ก็มาดูที่คนโสดกันเลยเนาะ คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักระยะทางไกลนะคะ เพราะว่า The World แหละปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็เป็นชาวธาตุดินด้วยกันได้นะคะ พฤษภกันมังกรนะ แล้วก็ธาตุลมได้ คนคนนี้มาเพียงหนึ่งเดียวนะ แต่สู้ชีวิตมาก หมายความว่าอะไร เขาบุกบั่นฟันฝ่าโชคชะตากว่าที่จะได้มาเจอเจอกับคุณ เพราะคุณเป็นเนื้อคู่คู่แท้ของกันและกัน โชคชะตาเปลี่ยนผัน ในช่วงหมายเลขเจ็ดเนี้ยจะนำพาให้คุณได้เจอ อาจจะได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ หรือเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานเรื่องเงินนะ เรื่องการเดินทาง การเคลื่อนตัวมีนะ The World ดังนั้น ราศีกันย์ช่วงนี้ใครชวนไปไหนที่มีชาวต่างชาติอยู่เราก็ไปซะหน่อยซิ เราก็จัดซิ รูฟท็อปเอยอะไรเอย แล้วก็ว่าไป เดี๋ยวอาจารย์ไปด้วยมะ เอามา ไป direct ไปหาแอดมิน หยอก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  อาจารย์ซันไม่ทิ้งลูก ดื่มน้ำหวานรออยู่บ้านและส่งข่าวมาด้วย อุ๊ย ข้อความตกราศีกันย์ ขอนอกเรื่องนิดนึงบอกว่าอะไรคะ Every time I see you เนื้อคู่ของคุณอยากจะบอกว่าในทุกๆเวลา เขามองเห็นคุณอยู่ เขาเฝ้าตามหาคุณอยู่ค่ะนะคะ จริงๆอ่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าเวลาอาจารย์ซันเลือกอะค่ะ จะเลือกข้อความอันนี้แล้วมันเด้งขึ้นมา ขอโทษนอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> คือเดี๋ยว ว่ากันต่อเลย เดี๋ยวราศีกันย์บอกอาจารย์ซันวันนี้เป็นอะไรรั่วนะ ไม่รั่วไม่รั่ว คือดีใจแทน นานๆราศีกันย์จะได้การ์ดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแบบนี้ โดยไม่ต้อง clarify คือดีใจมาก ดีใจแทนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาต่อกันเลย คนคนนี้เข้ามาแล้วจะสานสัมพันธ์ในลักษณะที่คุณรู้สึก หรือเคยฝันถึงหรือเคยทำ dream list ไว้ว่าอยากที่จะให้เป็นไปแบบนี้แบบนี้ มันจะเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ความโรแมนติก แต่จะรังเกียจไหมถ้าคุณอายุน้อยกว่าเขาเยอะเลย หรือเขาอายุน้อยกว่าคุณเยอะเลย เพราะพลังงาน The Sun น่ะ มันมีพลังงานของเด็กในตัวก็ถูก แต่ความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้นำ ความเฉิดฉายของจักราราศีสิงห์มันมีอยู่ในนี้ ดังนั้นคนคนนี้ต่อให้อายุน้อยกว่าคุณ ก็จะเหมือนดาราอายุน้อยที่หลงรักดารารุ่นพี่ที่ตอนนี้เป็นกระแสไวรัลอยู่ จะเจอหนุ่มคลั่งรักแบบนั้นเลยนะคะแอดมินบอกว่าเหมือนซามอยนะคะ ซามอยคืออะไรพิมพ์มาบอกด้วย อ่ะทีนี้คุณก็จะได้เจอคนที่คุณอ่ะอยากจะได้มานาน คนที่เต็มไปด้วยความรัก ความโรแมนติก ความหลงไหลในกันและกัน สานสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะแต่งงานในเร็ววันด้วยแหละ ราศีกันย์ ดังนั้นถ้าคุณได้เจอเดือนเจ็ดของปีหน้ามีเกณฑ์ได้มั่นหมายมีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นฐานได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีเกณฑ์สร้างครอบครัวหรืออย่างน้อยๆอ่ะ คุณต้องสละโสดแล้วล่ะนะ ต้องสวีทหวานกันให้คนรอบข้างเนี่ยอายฉ่ำกันไปเลย นี่ใช้ภาษาวัยรุ่นเวลาอายฉ่ำกันไปเลยนะ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงคนคุยสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาจะชัด เพราะเขาชอบคุณ การ์ดมันบอกแบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วไม่น่าจะถึงเดือนนะหนึ่งสัปดาห์แล้วกัน หนึ่งถึงเจ็ด สัปดาห์ จริงๆ หนึ่งถึงเจ็ด วันน่ะ ก็จะรู้แล้ว เพราะว่าเขาจะเปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รู้ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาออกเดทกับคุณนะคะ คนคนนี้สายเปย์มากนะ เขาเห็นอะไรที่พอที่จะช่วยคุณได้ เขาก็จะช่วยคุณนะ คุณผู้ชายคุณก็จะได้คุณผู้หญิงที่จิตใจดีมากๆเลย คนคนนี้ที่คุณคุยอยู่ ถามอะไรเขาตอบหมด คนคนนี้เป็นคนชอบให้ตั้งคำถามดังนั้นก็ถามเขาไปเกี่ยวกับตัวเขาเยอะๆ เราจะได้รู้ว่าเขาจริงหรือหลอก แต่ว่าพลังงานเราบอกว่าจริงใจนะคะ เป็นคนที่มีความซีเรียสจริงจังในความสัมพันธ์ และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นเรื่องความรักเขาก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จและเขาเห็นโอกาสนั้นในตัวคุณ ดังนั้นมีนาคมเป็นเดือนที่ดีต่อใจสำหรับคุณมากๆ ได้ออกเดทสวีทหวาน อาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของการท่องเที่ยวสำหรับคุณผู้ชายนะคะ กับคนคนนี้ที่ไม่ชัดเจนก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นมา ถ้าเป็นรักทางไกลก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นคุณผู้หญิงก็ตามนะ ดีใจด้วยหนุ่มราศีกันย์ที่รักเอามาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นสำหรับราศีกันย์เตรียมเตรียมเตรียมนะคะ เตรียมเปลี่ยนสถานะได้เลย คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนชีวิตใหม่ เปลี่ยนถิ่นฐาน เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ การตั้งรากรกใหม่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าในเดือนมีนาคมคู่ของคุณอาจจะขอมั่นแบบสายฟ้าแลบ หรือว่าอาจจะขอให้คุณไปอยู่กับเขา อาจจะมีการจะต้องจดทะเบียนสมรสแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นก่อนในลำดับต้น และหลังจากนั้นเนี่ยการแต่งงานก็จะตามมานะคะ การแต่งงานก็จะตามมาที่หลัง หรืออาจจะใช้วิธีมั่นไว้ก่อนได้นะคะ เพราะพลังงานของ คอมมิตเมนต์ ขึ้นเยอะมากๆ คุณจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณในเดือนมีนาคมนี้นะคะ อย่างช้าที่สุดในเรื่องของการวางแผนครอบครัวเรื่องมั่นหมายก็จะอยู่ที่ก่อนเดือนเจ็ด ไม่น่าจะหลังนะ น่าจะก่อนเดือนเจ็ด ตามพลังงานนี้เลยนะคะ แล้วก็คู่ของคุณเปย์หนักมาก เพราะพลังงานเหรียญเต็มเลย เปย์หนักมากให้คุณในช่วงของเดือนมีนาคม อยากได้อะไรก็ชี้เอานะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาจัดให้อ่ะอันนี้เรื่องจริงนะ เขาจัดให้จัดให้จริงๆนะคะ และถามอาจารย์ซันก็อยากจะแนะนำว่าให้ขออะไรที่มันลงทุนแล้วงอกเงยอ่ะนะคะ อาจจะเป็นขอทองคำสักเล็กๆน้อยๆก็ได้จากคู่ของคุณ เดี๋ยวเขาหาให้ ส่วนคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงของคุณก็จะน่ารักมาก อาจจะมีของขวัญให้คุณจนคุณยิ้มแก้มปริ หรือว่าอาจจะช่วยจ่ายบิลในบางเวลาก็ ดูตามสมควรเนอะ อย่าไปให้เขาจ่ายซะทั้งหมดล่ะนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้บอกแล้วนะ คนมีคู่อนาคตรออยู่นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ